วันนี้ว่าจะมาเที่ยวแต่อากาศไม่เป็นใจเลยค่ะ ฝนตก ด้านหน้านี้จะเป็นปิ้งย่างหมูกระทะนะคะ บรรยากาศที่รอฝนหยุดนะคะ อันนี้รอฝนหยุดอยู่ ชั้นสอง ที่แรกว่าจะมาหาซื้อไอ้แมสตัวเดียว แมสตัวเนี้ยค่ะ แต่จะเอากันแดดกัน ยู วี ด้วยมันไม่มี ก็ชมบรรยากาศตลาดไปนะคะ อันนี้เป็นตลาดนิคมบางปูนะคะ โต๊ะสีชมพูเนี่ยเป็นลานเบียร์ คนจะมานั่งกินอาหารชิลๆตอนเย็นค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายสามอยู่ก็บ่ายสามกับสี่โมงยังไม่มีคนมานะคะ เธอจะไปซื้อผักตรงโน้นค่ะ ซื้อผักตรงโน้น อันนี้รถก็ผ่านไปมาเข้านิคมที่เขาจะไปทำงานนะคะ วันนี้เธอก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ รอให้ฝนหยุดก่อน เพราะว่าไม่อยากตากฝนเดี๋ยวไม่สบายค่ะ ดูบรรยากาศ แต่ก่อนตรงนี้เป็นลานสเก็ตนะคะ เขาเล่นลานสเก็ตตอนนี้ยกเลิกค่ะ